เป็นจั่งใดแล้ว โอ้ย
กูเห็นคอนเทนต์เฮ็ดอยู่
สร้างคอนเทนต์อีกเก่า โอ้ ฮอดอู่แล้วพี่น้อง เรียบร้อยเลย 5 นาทีครับ ประกอบแล้วเรียบร้อย ยังแต่เอาปากสุบกัน
โอ้ย ลูกตอกหัวเบือน่ะ
สรุปความเสียหายบ่มีหยังหลาย ลาว ขวดอันหนึ่งเบ็ดคืนแล้วล่ะ
ลืมข้าวเลย หน้าไฟรวด
หัวกะหลวด
สองสอบ สอบนี่
สองสามอันเปลี่ยนใหม่แล้วล่ะ
ฮะ
แล้ว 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 แล้ว
หัวหน้าไฟรวด โอ้ สองสอบนี่ยัง เอาเรือขึ้นนี่ยัง หน้าไฟรวด เดี๋ยวเขากินเดียว เห็นสอง
เอาผูก
เอาสองสอบคน
แม่นซ้อนพอเขาเจ้าเอาสอง
โอ้โหแล้ว
หว่านสองสอบเขาก็เอาสองสอบนั่นตัว
ของจะคือ
บ่
เราลงสาม
อ่ะ
ข้อยไปเอาสอบ ข้อยเห็นอยู่หั่น แต่ว่าของก็คือพ่อนี่
เราลงสามสอบเด้
แต่คนบ่ตกก็บ่หยัง แต่ว่าเมื่อ
แล้วแล้วครับ
เราลงสามสอบเด้
จักบ่เห็น
บ่เห็นสองสอบ
ให้สอบอยู่
เป๊ะ คืนสู่สภาพเดิม สวยงาม
โอ้ย ลบเมื่อนี้บ่เห็นสอบเดียว
มีบุบแหน่กับปกตินั่นแหละ ทั้งนี้เป็นเรื่องปกติครับ เนาะครับผม
รถ 70
ยกหยังอยู่คนเดียวมันหูมันพังเนี่ย
หาบ่เห็นของพี่อยู่เห็นอยู่
วู้ ตอนนั้นก็เฮ็ดหยังละมาบๆ อยู่วัน ตัวที่เหลือหญิงบ่คัก เอ้า ย่องเข้าไปอาจารย์ แบบเก็ดเอียน ห่วย ห่วย มันยังละคืองาดอยู่จังซี้
งาดแนวนี้คือจบ
ไฟ ปลั๊กน่ะ
โอ้ มันเป็นเรื่องธรรมดา เด้อยู่เหรอ โอ้ย เท้าเกือบมันตอดตีนคนไทย
ตัวสุดท้าย
ไข่ได้ใส่เหรอ เหลือตัวนั้น เจ้าเสียวหยังใส่นั่น เออ
เอาน็อตนี่ น็อต
น็อตก็เจ้าเสียวหยังใส่ตัว
ก็น็อตตัวนั้นออกมา มันแปะสุดท้าย
แถวนึงออกอยู่
เออ แปะสุดท้าย
โอ้ เกี่ยวหนึ่งโยก
มันก็โยก มันก็จะหักแล้ว อัดเฟรมก็จะหักอีกเก่าอยู่
ห่วย
อัดเปี้ยงกับกัดเขาเรื่อยว่าติ
ที่หักดูสิ
ลงรถมาว่ามันอม
เฟืองมันใส่
ได้แท้แขว
เห็นลูกพี่ฟันหายไปก็เห็นตามเขาเลยล่ะฟัน
อ้าว เรียบร้อยตีเหล้าเฮา จับล่ะ
เจ้าสิหายังเหลี่ยมมัน
โอ้ย โอ้ย
ใช่ก็
เล็กเส้นชั่วดาก
ขึ้นขึ้นเนี่ย
ตัวนี้แท่งดาก
เอาว่าไงนะ แตก ยังไงลูกพี่
ก่อน
แตก แอนเดอร์สันแจกครับ
แจกครับ
นี่เด็กมวยเหลี่ยม
โอ้ มาตรฐานแล้วที่สันอานนท์
นิ้วนอน
หูเฮานั่น
กูสาดแบต เบิดทุกตัวนี่เบิ่ง เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้ เบิ่ง
เอาอย่างเลย
โอ้ มันก็ไข่ตัวเนาะ มันก็คูนอยู่เด้เนาะ มันขาดทางพุ้นก่อน กระบอกมันบ่หลุดดอก
กระบอกบ่หลุดก็แกนแล้วขวด
เออ
สองอย่าง
ไข่เด้มันขาดไว้เนาะ เฮ้ย มันแหวออก มันก็หักเลยบ่เฮ้ย
บ่ละ ขี่ไปต่ำ ว่ามันฝัน เมื่อถามมา เอ้า บ่ได้ฝันบ่ยันว่า
อยู่ในห้องจะถือว่าติ
โอ้ เอ้ย บ่อยู่ ว่ามันสิย่างลงห้วยสั้นจิกหลีก โอ้ หัวใจแล่นไปอยู่ตรงหม่อง มีหยังละบาดแนว พานหักตัวนี้ฮะ ก็บ่คิดบ่ฝันว่ามันสิหักเด้วเนาะ เข้าใส่เต็มถังมาก็ข้ามมาล่ะ ก็บ่ เราก็ว่าอยู่ว่ามันสะพานใหม่ บ่แม่นสะพานใหม่เด้
โอ้ สะพานใหม่
สะพานใหม่นั่นน่ะ
สะพานใหม่อยู่แถวฝั่งวารินล่ะ
เราก็บ่ได้การันตี เราก็บ่ได้ว่าอยากให้ข้ามดอก แต่ว่าใจ
ใจมันอยากไปปองหั้นได้บัดนี้
แม่น
ถึงไปกูบ่ได้ กูเกี่ยวเต็มอุ้ม กูสิลงมาห้องเก่าแล้วบัดนี้
แม่งสิมุน
แม่งอีจัง
อุ้ย เย่ นี่ลูก ลูกลาน ลูกลาน
เห็นสะพานอย่าข้ามบ่ บ่ บ่ข้ามอยู่ แต่ว่าต้องเบิ่ง
ความห้อง วิจารณา
เห็นสะพานจะข้าม เห็นคนงามย่างกาย
ว่าจังได๋ก็ตำราเพิ่น อันใดก็
เปลี่ยนไฟ
เปลี่ยนไฟ สิเมียตัวนี้ เอาไฟละไว้นี่ล่ะ ยังบ่ได้เมีย เสื้อบ่สร้าง
ชาติจังได๋นี่ยังบ่ได้เปิดสุด
เออ
ถ้าเปิดสุด
โอ้ย เห็นฮอดกระดูกกบ
บ่ บ่ ไปนั่งส้มอยู่พุ่นน่ะ
บ่ บ่
เมื่อซะก่อนอีกแล้ว
อยู่ผู้เดียว
เฮ้ย สิไปอยู่ไรคน
<laughs> เห็นใจพ่อใหญ่แหน่ เออ เออ เถิงล่ะ
ฮะ
ยามจังหนึ่งเลยให้เอิ้นอ้าย บาดนี้จักเพิ่นพ่อใหญ่ละบาด
บ่จักว่าสิเฒ่าไปหน้าอยู่ซั่นติ มันฮุ่งบ่ล่ะวะ เอามาเปลี่ยน โอ้
โอ้ มันก็แจ้งจังปางต้น
ไอ้อยู่
คือแจ้งดีแต่ว่านายนี่เนี่ยเนาะ โอ้ แน่เลยบ่บาน สุดบ่ล่ะ จ้า
โอ้ย มันสิเถอะ
ไฟหม้อแบตคือกันแล้ว คิดว่า บูล่ะ เห็นว่ากระดูกกบ
ดึงหน่อย
ไปลักสลักอันนั้น สลักหกหุ่นรถไถน่ะ มันหกหุ่นบ่ มันคือห้าหุ่น
18 มิล บ่ถึงหกหุ่น ห้าหุ่นหน่อยๆ แต่ที่ห้าหุ่นนั่นน่ะจะมา เอาเลขยังมาใส่
หยังก็ย่อยปอกๆ แล้ว
จำว่าเอาน้ำ
โอ้ น้ำมันอยู่สายเวียน
มันใส่ ใส่อันนี้ ตัวนี้เพิ่นบ่มีน็อตเบอร์ 12 โอ้ย ได้สลักใส่นี่ก็แล้วได้ยิน
โอ้ย เหล็กของไว้ความ
เลี้ยงผู้ไทยกับไทยผู้เฮ็ดเฮ็ด
สั่นเลยเว้ย สู้พี่สู้น้องเบิ่งตัว
ปีหน้ามันสิได้ ก็หูอีก จะเอาใหม่
รวม
บ่ถึงติ เอาเหล็กมาขัดเอา
ต่อตัว เอาทุบเข้ามาบ่ได้
ทุบเข้าหูมันสิเข้าลม
ฮะ โอ้ หูมันเข้าลมบ่
เออ
มันหลวมอยู่ นี่มันทุบบ่เข้า มันดึงบ่เข้า
บิดอยู่บ่
บ่บิด
หมองมันบ่
ไปขี้เด้อ
มันก็ขัดบ่ได้อยู่
ได้ยินอยู่เด้อ ขนาด 8 8
เด้อ
ได้ยินอยู่เด้อ
ไปมึงด่าของบ่ล่ะ
อุ้ย ขี้เด้อ ขนาดนี้
เอ้า เหลือแต่นี่ก็จบที่เฮาที่
สะเก็ดตด
สูบปาก
ปากนี้แล้วแม่นบ่ พัดลมหมุนได้แล้วบ่
หมุนยังล้มลงไปว่าหั่น
เคาะอันนี้ติล่ะ ช่างตีบ่มาให้เลย ตีดอง จ่อยว่าตีดอง
แปลงก็บ่หมุนเลย
ปากนี่มันแมทเด้ วัด
โอ้ย สิ้นปีนลงมาทางนอก
อยู่บ่ปีนได้พอ มันก็งัดขึ้นจนสุดแม่ จนกายขึ้นไปเทิงพุ้น
ไคอยู่ทางพุ้นบ่ซื้ออีก โอ้ย สันเวียนไปเลย เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ เกียร์นี้บ่
กดลงไปเลย
เกียร์แนวใด
มันถึงเชือกงอนี่กดลงไปหน่อย ยิงมันตรง
เอ้ย ก็แม่นเลยว่ะ แม่งเอ้ย คืออยู่ลนกินสมองคัก
เออ ไม่
ได้แล้วนะเปลี่ยนหน้า
โอ้ย
ออกเนี่ย
มาแนวขัดกันเลย
มาแนวขัดยัง โอ้ย บ่มีแต่ใดเด้ แต่ข่อยม้างมายังบ่มีแนวขัดอยู่
แมทแล้วบ่เย็น ตอกฝรั่งเฮา
ว่าแล้วตัวนี้มันบ่ได้
มันเป็นจั่งใด
มันมีช่วงงอนะ แล้วมันหลุดนะ
โอ้ มันคือบ่ตรงอยู่
มันรูดเลยบ่เย็น
ตรง ตรงอยู่
ถ้ามันรูดคุณก็
ตอนผมถอดมันไม่ได้ถอดเลยตัวนี้
ขันแต่ตะลุ่มขึ้นมาดูสิ มันขันได้ไหมน่ะนะ เกลียวมันสอดกันอยู่ตัว
ขันได้ผม
เขาเรียกเกียร์ ทางเลขเกียร์มันหัวมันแหลมๆ จังยิงเข้า
ตอนถอดไม่ได้ถอดเลยตัวนี้
บ่ได้ถอดแฮงได
ดึงมันก็หลุดออกมาแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
มาเว้าง่ายสิ หามหลุดง่ายมัน
มันหลวมหมดทุกแขวมันนี่
บ่ ตัวเดียว ตัวนี้ตัวเดียวนี่
เกียร์นั่นละ เกียร์น็อตให้มันเป็นหัวแหลมๆ น่ะ จังขัน
เป็นตัวเดียวนี่
ลิ้นเลยเว้ย
เป็นตัวนี้ตัวเดียว
ดีหายโลดตัวบาน
กินนอกอยู่
อ้าว ก็บอกว่าเป็นตัวนี้ตัวเดียวนี่
หัวหลุดไปเลยตัวนั้น
เออ
เกลียวมันหลุดไปแล้ว
ก็ไม่อยากจะฟัง
เออ หรือจะเอา
แม่งละ
นั่น โกงอีกแล้วคนไทย เฮ้ย อย่าไปใช้อารมณ์กับมัน
โอ้ย เจ้าอยากบอกก็บอกฟังกัน
การทำงานอย่าไปใช้อารมณ์กับมัน
เอาแป้งกันเลยวะ
เอาเหล้ามาเย็นหน่อย
เหล้ามาเย็น โอ้ รถแรงเฮาก็ยังบรรทุกไว้เต็มเสียดคือเก่าเว้ย พร้อมจำหน่ายมื้ออื่น
มีหยังแนวสิหลุดออกอีกก็ได้
ของเฮาสิมีหยังหลุด มีแต่เงินสิเข้ากระเป๋า
เอาคือเป็นหยัง
ใส่ โอ้ย เป็นระบบของเขา
มันแบตแล้ว มันแบตแล้ว มื้อนี้บ่เป็นหยัง
บ่มีหยังเป็นเลยติมื้อนี้ ดีให้ เกี่ยวดันก็บ่พันคอเลย เฮ็ดลูบๆ บ่จ้า
เออ เสียวขวัญตีลบอยู่
ตีให้มันมุมเข้ามาแหม เศร้าเด้
มันหงาย
เออ มันหงายออกไป เกี่ยวมัน เกี่ยวสุดมันแหม ตีให้มันงุ่มเข้าไปนะ
นี่บ่
เออ ให้มันหลอบ หลอบ หลอบไป เห็นบ่ นี่ ตีให้มันหลอบลงไปจักหน่อยนะ <laughs> ว่ามันกวดดีเด้ แบบเกี่ยวดันเขาเฮ็ดแหม เขาเบิ่งเกี่ยวดันพันคอเขาเฮ็ดติล่ะ มันมุม มันงุ่มแท้เด้
งุ่มปลาย
เออ เห็นบ่ มันงุ่ม มันงุ่มหลายกว่าของเฮาเด้ ของเฮามันจะเป็นเบิดๆ ออก นี่เห็นบ่ มันงุ่มเขา
นี่ มันสามเด้
ขนาดของเขาเกี่ยวจนเต็มแหม เขายก เขาเด้า 2 บาท ฟงออกเบิดบัด มันเอาคัตเตอร์ปาด อ่ะ จั่งว่ากันใหม่คลิปหน้าคลิปรุ่นครับ แล้วล่ะ คันนี้ก็ได้ จาบแล้ว เดี๋ยวอัดกระบีแล้วนี่ก็สุบโลดเด่น ได้บ่ทางเหล็ก